อ่าพี่คุณสวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ไหนกันต่อ เรามาที่ห้วยตึงเฒ่าครับ นี่ เล่ามาแล่ หุ่นฟางยักษ์นี่มีคิงคองด้วยใช่ปะนี่มีหลายอย่างเลยไป
เดี๋ยวนะ
อ่า มีแมคโครด้วยครับ เนี่ย พอมีแมคโครไปคุ้นรถเลยอ่ะไปคุ้นนี่แต่แต่แมคโคร
เออ
นี่เดี๋ยวเราไปแลกกันนะครับ นี่
มันมีมันมีน้ำมันทำมันมันทำมันทำทางน้ำไรป่ะ
อ๋อเป็นทางน้ำไหลด้วยใช่ไหม
เออมันทำทาง
เออ เดี๋ยวเราเข้าไปแลกข้างในกัน
ทำเมื่อเราต้องข้ามนะ
นั่นมันมีสัตว์อะไรมั้งอ่ะ อ้าว
นั่นน่ะ
เออ
เข้าไปเลย
นี่ เรากำลังลอด หุ่นฟางหัวใจใช่ไหม นี่ลอดแล้วครับ ปึ้งขอเหยียบหรือเลย เฮ้ย ไอ้นี่มันหัวคิงคองไง นี่หัวคิงคองเอาหัวใส่เข้าไปได้อะคุณ นี่ นู่นแม่กับน้องเข้มมาแล้ว น้องเข้มรับครับ นู่นแม่กับน้องเข้มมาแล้ว
ก็รถเลยพอเจอแมคโครอ่ะ
เออ มาพี่คุณมายืนตรงนี้ มายืนที่เงา เงาคิงคองนี่
ทำยังไงมันตามเรามาแล้วอ่ะ
เงา เงามันตามเราอีกแล้วเหรอ โอ้ย นู่นยังทะเลาะกันเงาไม่เลิกเลย นี่ครับ นี่
ทำน้ำไรอ่ะ
เออ เราได้มาถึงถีแล้ว
ทำยังแมคโครมันทำน้ำไรอ่ะ
เออ แมคโครทำหนามไร มัน
มันทำน้ำ
อ่าพี่คุณมายืนตรงนี้
ทำยังเดี๋ยวตอนนี้
เออ นี่ครับแรกครับ มันขึ้นไม่ได้เลยนะคุณเนี่ย โอ้ นี่
ไปเหรอ
ปีนขึ้นไปไง ขึ้นมาล่ะ
มันมีบันไดป่ะ
เดี๋ยวพอแรกก่อน นี่ไงบันไดมี นี่ไง อ่า นี่ครับ นี่ พอขึ้นมาแล้วนู่น นู่น แม่ก็ต้องเคมมาแล้ว เอ้า เราคุณไม่ขึ้นมาแล้วให้พอขึ้นคนเดียว นี่มุมสูงครับ นี่ นี่ข้างบนเป็นภูเขาด้วย นี่เป็นหุ่นฟางครับ นี่ คุณมาเลย คุณขึ้นมาเลย จับดีๆ ไม่ไป
ถ้ามันทำน้ำ
ตรงนู้นมีกังหันคุณควาย ควาย ควายคุณ ควายคุณ
ควายจริง
ไอ้คุณควาย
ควายจริง
ไอ้คุณควาย ไอ้คุณควาย นี่ นี่ นี่นกยุงครับ อุ้ย ลอมเลย เออ เชียงใหม่ไหมอ่ะ นี่ถึงแล้วที่เชียงใหม่ครับ คุณหันมาก่อน อันนี้หมูป่า
มีกวางด้วยนะน้องน้องเก็บ
คุณนี่เรามาเจอหมูป่าด้วย โอ้
แม่หนูอยากไปอยากไป
น้องเข้มอ่ะน้องเข้มไม่มาเลยเดี๋ยวพี่คุณก็เปิดคลิปคนเดียวเลย นู่นตรงนู้นมีกระทิง
ดูกวางดูกวาง
เออ
ไปดูกวางไงกวาง
แม่หนูอยากไปดูแม่กวาง
นั่นไง มีกวางมีช้างมีสิงโตด้วยเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ไปดูแมคโคร
คุณคุณจิตรุดแล้วคุณเจอแมคโครไม่ได้เลยครับ นู่นตรงนู้นมีลิงฮะ นี่ ฮะ
เดินดีๆ
นี่ นี่แหละครับ คุณคอยแลนะ เดี๋ยวสักพักมันจะขยับเองได้นะคุณพวกเนี้ย นี่ นี่ตรงนี้มีร้านอาหารด้วย นี่ครับถ่ายมุมไกลครับโอ้โหสวยมากเลยนี่มีภูเขาอยู่ด้านล่างด้วย นี่ครับ พื้นที่ครับประมาณนี้นะครับ สวยมากเลยข้างล่างก็มีกังหันครับ นี่โซนตรงนี้มีที่ปั่นเรือ นี่ โหเป็นเป็นเหมือนจักรยานปั่นเลยอ่ะ ฮะคุณ เออ ครับนี่ ที่ปั่นเรือนี่มีเรือ แคนูด้วย นี่ นี่นู่น ทางน้ำครับ อ่าคนทางงานคลิปมาเที่ยว มาเที่ยวที่ห้วยตึงเฒ่าจบแค่นี้นะ ไปคุณสวัสดีครับ เข้มสวัสดีค่ะ เข้มไม่พอใจแล้ว อ่าอย่าลืม กดติดตามให้ช่องคุณเข้มเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ โอเคขอบคุณครับ